สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์ค่ะทุกคน ตอนนี้บัวบุษบงก็อยู่ที่ ตรงนี้เขาเรียกว่าถนนพหลโยธินเนาะ ตอนนี้ก็อยู่บนสะพานลอยค่ะ พาทุกท่านมาชมบรรยากาศ การจราจรในช่วงเวลาเช้าๆ ของถนนพหลโยธินนะคะ ด้านบนนี้ก็เป็น รถไฟฟ้า BTS เนาะ จากคูคต จะไป เคหะ ที่สมุทรปราการนะคะ ถนนเส้นเบื้องล่างก็คือถนนพหลโยธินค่ะทุกคน ขวามือของเรานี้ก็คือททบ.5 นะคะ สถานี ของรถไฟฟ้าสถานีเบื้องหน้าเรา ด้านนู้นนะคะก็จะเป็นสถานีสนามเป้าเนาะ ถัดจากสนามเป้าก็จะเป็นสถานีอารี สะพานควายแล้วก็หมอชิตนะคะ แล้วก็เป็นห้าแยกลาดพร้าว ช่วงนี้ตอนเช้าๆนะคะทุกคน การจราจรก็ โล่งมากๆเลยค่ะ ให้ทุกท่านได้เห็นเนาะแต่ถ้าเป็นช่วงเวลาเย็นๆตรงนี้นะคะจะแน่นมากเลยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็น เส้นทางที่จะไป อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ ไปอีกประมาณ2ป้ายก็ถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ การจราจรก็ ค่อนข้างจะโล่งเช่นเดียวกันค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ทุกท่านได้เห็น นี่นะคะเสา นี่นะคะ ก็คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะทุกคนเนาะ นี่ค่ะการจราจรก็ค่อนข้างจะโล่งนะคะ ปกติบัวบุษบงก็ไม่ค่อยได้มาแถวนี้เนาะจะมาเฉพาะช่วงที่ มีนัดกับเพื่อนๆหรือไปออกทัวร์ แล้วก็ รถทัวร์เขาก็จะ นัดมาขึ้นรถกันที่บริเวณนี้เนาะ ค่ะวันนี้ก็เลยเป็น ช่วงเวลาเช้าๆเนาะ ก็เลยได้ถ่ายสภาพการจราจรนะคะให้ ทุกท่านได้รับชมค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ การจราจรก็ยังไม่ค่อย หนาแน่นเท่าไหร่นะคะ ก็ช่วงเช้าๆก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็วันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ด้วยค่ะทุกคนก็เลยยิ่งถนนโล่งเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ ก็พาทุกท่านมาชมบรรยากาศ ยามเช้าๆของ กรุงเทพมหานครนะคะ เนี่ยค่ะ รถก็ ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะคะ ค่ะก็เป็นคลิปนำเสนอการจราจรในช่วงเวลาเช้าเป็นคลิปสั้นๆนะคะทุกคนเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะส่งมอบกำลังใจให้กับ บัวบุษบง story ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะด้านบนเป็นรถไฟฟ้ากำลังมาค่ะทุกคนนี่ค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับท่านที่ ให้การสนับสนุนบัวบุษบง story เสมอมาในทุกๆช่องทางนะคะ คลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ